เลิกพยายามนะคะ อย่าพยายามไปคบกับสามีชาวบ้าน เพราะมันเปลืองตัว สถานะเราก็ไม่ได้ขึ้นเป็นเมียเขา นะ เอาเวลาของเราอะ ไปหาสามีของตัวเองดีกว่าไหม เอาเวลาของตัวเองอะ มีสามีเป็นตัวเป็นตนอะดี อย่าไปแอบไป มีสาอะไรกับสามีคนอื่นเขาเลยนะ มีอะไรกับสามีคนอื่นนะรู้ไหมเป็นได้อะไร เป็นได้แค่ชู้ค่ะ นะ ระวัง ระวังเมียเขาอะ เขาจะฟ้องเอานะคะ เขาไม่รับคำขอโทษค่ะ เขารับขอโทษเป็นเงินค่ะนะคะ ฝากเตือนสติด้วยนะคะ อย่าคิด เป็นมือที่สามใคร อย่าคิดเป็นชู้ของใคร คิดได้ค่ะ ถ้าคุณรวย คุณมีเงิน คุณเตรียมเงินไว้เลยค่ะ เขาฟ้องคุณแน่ เขามีทะเบียน คุณมีอะไร คุณได้ตัว คุณเสียตังค์ คุณเลือกเอา คุณจะเอาอะไร ฝากไว้ให้คิดนะคะ